โอเคครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมนัสซาราชา free fire อีกเช่นเคย ก็วันนี้ผมจะมาดันแรง 4vs4 จะเป็นยังไง ไปดูกันเลยนะครับ ถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจ ถ้าถูกใจยังไงก็ฝากกดติดตาม ในการทำคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ ขอบคุณ รอบแรกไป อาจจะไม่ผิดผมได้2คิวมั้งตานี้ มีตัวทั้งด้านหน้า ซ้ำไปก่อนแป๊บนึง ผมจำได้ว่ามีตัว ฝั่งตรงข้ามประมาณ1ตัว จริงด้วย ผมอาจเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับใครอยากแอดเพื่อนผมมาก็แอดเพื่อนมาได้เลยครับมาเล่นด้วยกัน มา กับทีมกับผมก็ได้ผมก็ไม่ได้ตึงเท่าไหร่แค่บางครั้งมันก็ฟุกเองนะครับ ก็เล่นไปเรื่อยๆทำคลิปไปแค่นั้นแหละ เพื่อมีคนดู เป็นกำลังใจให้ผม การที่ลงคลิปแล้วมีคนดูเยอะๆผมก็ดีใจนะครับ ดูสักก่อนแป๊บนึง ปล่อยไปจบไปแล้วเกมแรก ส่วนเกมที่2ถ้าจำไม่ผิดนี่มี MP5 หรือเปล่า เป็นด่านอะไรนะหออันสะพานสูงๆนะครับ ผมก็ชอบเหมือนกันนะด่านนี้ แต่มันถ้าปืน ระยะก็เล่นดี เล่นแบบปืนลูดก็ดีเหมือนกัน หรือปืนระยะไกลระยะไกลได้หมด แต่ผมชอบระยะไกลซะมากกว่าปืน ลูดผมชอบที่สุดส่วนซองหรือซองขวางนี่ผมไม่ค่อยได้แตะเท่าไหร่ต้องขออภัยโดยจริงๆนะครับ เห็นจังหวะนี้มีตัวฝั่งตรงข้าม ผมเลยขึ้นไปด้านบนเพื่อยึดจุดยุทธศาสตร์ที่ดีที่สุด ในเกมในแผนที่นี้นะครับ ไปแล้ว เก็บระเบิด ซุ่มปาระเบิดไปก่อนแป๊บหนึ่ง ใครที่ดูมาถึง จุดนี้แล้วก็พูดคุยคอมเมนต์กันได้นะครับ ถ้าชอบก็ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ จังหวะนี้ผมจำไม่ถ้าผมจำไม่ผิด ว่ามันโดดขึ้นมาแตกให้ผมยิงฟรีประมาณ2ตัวและอีกตัวจะเข้ามาซ้อนแต่ผมก็เอาอยู่นะครับ ผมก็ยังพักไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ และเก็บ4ไปในที่สุด นั่นเอง ด่านนี้ จังไงนะจำไม่ได้เหมือนกันผมก็ไม่ได้ดูการพากย์เท่าไหร่ คือไมค์ก็ไม่ได้เอามาวันนี้ไมค์อยู่บ้านไม่ได้ถือไมค์มาด้วยนะครับ เลยต้องอาศัยดูไปด้วยพากย์ไปด้วยเสียงอาจจะไม่ ชัดเท่าไหร่ต้องขออภัยด้วยจริงๆ ไปตัวแรกศพแรกผ่านไป ศพสองศพสามค่อยๆผ่านไป หลงผิดคิดว่าดีใจ ก่อนเดินมาถึงวันนี้ ไปแล้ว มีด้านบนตัวหนึ่งนะครับถ้าผมจำไม่ผิด ผมเห็นมันวิ่งผ่านไปข้างด้านหน้าผมอยู่เมื่อกี้นี้ ศพที่สอง และชุบเพื่อนขึ้นมานะครับ เพื่อนเราก็แอบโดนลอยหลังเหมือนกัน สามปลายแล้วสองตัวสุดท้าย มันอยู่ฝั่งตรงข้ามมั้งถ้าผมจำไม่ผิด ผมก็พยายามพากย์ไป อาจจะยังพากย์ไม่ทันได้เก่งเท่าไหร่ต้องขออภัย ในการพากย์ด้วยนะครับ เก็บไปอีก3ถ้าจะไม่ผิดเกมนี้ผมได้ประมาณ10 คิวมั้งหรือ11 คิว ขณะนี้ประตูนำแล้ว3-0 มาดูกันว่า จะมีสกิลมีสกอร์ทอนหรือเปล่าเขาจะสามารถทีมตรงข้ามจะสามารถกลับมาทอนสกอร์เราได้หรือเปล่าด้วย4-3 หรือผมจะจบด้วย 4-0 MP5 เหมือนเดิมนะครับ ผมเลือกไปฝั่งตรงนี้ เชิญรับชมกันต่อไปเลย ใครที่ดูจบ ก็ ขอบคุณจริงๆด้วยนะครับ ผมก็แทบไม่ค่อยจะทำอะไรเท่าไหร่ด่านนี้ มีตัวด้านหน้าผม ดูตายจากไอ้วอ และสามารถ ตอนนี้ได้ตัวเดียว แตกไปหนึ่ง ผมพยายามหาทางกำจัดฝั่งมันให้ได้เยอะที่สุดก่อนที่พวกมันจะชุบเพื่อนขึ้นมานะครับ จังหวะนี้ผมเห็นแล้วอยู่ด้านหลังผมนี่เอง ชุบเพื่อนก่อนแป๊บหนึ่ง เดินมาแล้ว เจาะไอวอลดีครับจังหวะนี้ จัดไป จบเกมไปที่ 4-0 ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผม ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบ ขอบคุณครับและขอกล่าวคำว่าสวีดัสสวัสดี